คุณนั้นพอใจกับชีวิตที่มีอยู่ตอนนี้หรือไม่ หยุดแล้วหายใจลึกๆ แล้วถามตนเองว่า ฉันพอใจกับชีวิตที่มีอยู่ตอนนี้หรือเปล่า คำถามง่ายๆ แต่ตอบยากเหลือเกินใช่ไหมล่ะ บางคนอาจตอบทันทีว่า ไม่ ฉันยังไม่พอใจเลย พร้อมกับร่ายยาวถึงสิ่งที่ยังขาดหาย ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ความรัก หรือความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่บางคนอาจตอบว่า พอใจสิ ฉันมีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว พร้อมทั้งยิ้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข แล้วคุณล่ะ คุณอยู่ตรงไหนระหว่างสองขั้วนี้ ลองมาดูกันว่า ความพอใจในชีวิตมันคืออะไรกันแน่ ความพอใจไม่ใช่การมีทุกอย่างที่เราต้องการ แต่เป็นการรู้จักชื่นชมกับสิ่งที่เรามี ลองนึกถึงตอนที่คุณยังเป็นเด็ก คุณอาจฝันว่าอยากได้ของเล่นชิ้นหนึ่งมากๆ แล้วพอได้มันมาชีวิตจะมีความสุขที่สุด แต่พอได้มันมาจริงๆแล้ว ความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน ก่อนที่คุณนั้นจะเริ่มอยากได้ของเล่นชิ้นใหม่ นั่นก็เพราะความพอใจไม่ได้อยู่ที่การครอบครองสิ่งต่างๆ แต่อยู่ที่การมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราพอใจกับชีวิตที่มีอยู่ 1. ตื่นเช้ามาพร้อมความรู้สึกขอบคุณหรือเปล่า ลองนึกถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนที่นุ่มสบาย สภาพอากาศบริสุทธิ์ที่คุณนั้นหายใจเข้าไป หรือแม้แต่อาหารเช้าที่คุณนั้นกำลังกิน 2. คุณมีเป้าหมายในชีวิตหรือไม่ ความพอใจไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดนิ่ง การมีเป้าหมายและความฝันคือส่วนหนึ่งของการมีชีวิตที่มีความสุข แต่สิ่งที่สำคัญคือการสนุกไปกับประสบการณ์ระหว่างทาง ไม่ใช่รอให้จุดหมายเท่านั้น ไม่ใช่รอให้เรานั้นมีความสุขที่จุดหมายเท่านั้น 3. คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างหรือไม่ มนุษย์เรานั้นเป็นสัตว์สังคม ความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว เพื่อน หรือคนที่เรารัก เป็นส่วนหนึ่งของความพึงพอใจในชีวิต 4. คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีความหมายหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นงานที่คุณทำ งานอดิเรกที่คุณรัก หรือการช่วยเหลือผู้อื่น การรู้สึกว่าเราได้สร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ ย่อมทำให้เรารู้สึกพอใจกับชีวิตมากกว่าอยู่แล้ว 5. คุณสามารถรับได้ในสิ่งที่คุณนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่า ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ความพอใจเกิดขึ้นเมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และอยู่เหนือสิ่งที่เรานั้นควบคุมไม่ได้ แต่ถ้าคุณพบว่าคุณยังไม่พอใจกับชีวิตที่มีอยู่ก็ไม่เป็นไร นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณนั้นเป็นคนที่เห็นแก่ตัวหรือไม่รู้จักพอ บางทีการไม่พอใจนั้นอาจเป็นเสียงกระซิบภายในที่บอกว่ายังมีบางอย่างที่คุณอาจต้องการเปลี่ยนแปลง ลองถามตนเองว่า อะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่พอใจ ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้หรือไม่ ถ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ฉันจะปรับเปลี่ยนมุมมองของตนเองที่มีต่อมันอย่างไร บางทีคำตอบอาจจะไม่ใช่การพยายามหาสิ่งใหม่ๆเพิ่ม แต่อาจจะเป็นการตัดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ลองนึกถึงต้นไม้ที่แข็งแรง บางครั้งมันต้องตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้กิ่งที่เหลือนั้นเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ ชีวิตของเราก็เช่นกัน บางทีเราอาจต้องตัดทอนความหวังที่ไม่จำเป็น ความกังวลที่ไม่มีประโยชน์ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่ทำร้ายเรา เพื่อให้สิ่งที่เรามีนั้นมีคุณค่าจริงๆในชีวิต และอย่าลืมว่าความพอใจไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทาง มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องพอใจกับทุกอย่างตลอดเวลา แต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เรามี ในขณะที่ยังพยายามสร้างชีวิตที่ดีขึ้น สุดท้ายนี้ลองถามตนเองอีกครั้งว่า ฉันพอใจกับชีวิตที่มีอยู่ตอนนี้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นคำตอบอย่างไร จงจำไว้ว่าคุณมีพลังที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คุณมีความสามารถที่จะสร้างความพอใจในแบบของคุณเอง และบางทีความพอใจที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่การที่คุณมีทุกอย่าง แต่อาจจะเป็นการที่คุณนั้นมองดูสิ่งรอบๆตัวของคุณ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่สร้างรอยยิ้มให้กับคุณ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง